ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำวันที่ เก้า เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กันตัวเป็นหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างเดนมาร์กเจอกับเซอร์เบียนะครับผมได้ต้องให้รองเซอร์เบียไปในราคาครึ่งควบนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเดนมาร์กเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมได้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมาแปดวันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับพลาดบวกต่อเนื่องไปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างนอร์เวย์เจอกับออสเตรียนะครับนอร์เวย์อันดับที่ห้าสิบของโลกนะครับส่วนออสเตรียอยู่อันดับที่ยี่สิบสองของโลกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าเสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างนอร์เวย์สามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับคาซัคสถานมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรองก็ดูพอใช้ได้นะครับส่วนทีมเยือนอย่างออสเตรียสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดเหมือนกันนะครับและนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับสโลวีเนียมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มรองก็ดูไม่แตกต่างกันเลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างนอร์เวย์จะไม่บวกสาม ห้า สองนะครับตัวหลักๆก็จะมีมาร์ติโนเดกาดอเล็กซานเดอร์ซอรอสและก็เออร์ลิงฮาเลนนะครับส่วนทีมเยือนอย่างออสเตรียจะไม่บวกสี่ สาม สามนะครับนำทัพมาโดยคอนราดไลเมอร์มาเซลซาบิเซอร์และก็มาโกอานาโตวิชนะครับสำหรับเกมคู่นี้เดทเปิดมาเป็นนอร์เวย์เปิดราคามาต่อปอปอนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างออสเตรียมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้เต็มที่น่าจะจบด้วยผลเสมอไปมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมผมต้องให้รองออสเตรียไปในราคาปอปอนะครับย้ำอีกครั้งนะครับมันต้องให้รองออสเตรียไปในราคาปอปอนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีร้านอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ